สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคน สาวลาวกาสีจะมา แสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ผู้ใดโชคดีบอกได้บอกด้วยบอกด้วย เพราะว่าเนาะ ช่องสาวลาวกาสี หวยพัฒนาลาวแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วสามงวดแล้วนะสามงวดซ้อนแล้วนะเออวันนี้ก็แตกอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แตกอีกแล้วเพราะมันออกมา ถึงมันจะเข้าโต๊ดเนาะก็ดีใจ ข้างล่างออกตรงๆเลยนะสองเก้าแต่ข้างบนสามตัวมันเข้าโต๊ดเนาะเพราะว่าให้ไปศูนย์เก้าแปดมันออกมาเก้าศูนย์แปด แบบนี้ก็ ตบมือรัวๆมีไผ ที่ เอฟ ซี คนไหนที่ถูกเนาะก็คอมเมนต์ให้สาวมาให้สาวกสีเบิ้งเด้อใครโชคดีก็ ขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ที่กดไลค์ให้สาวกสีเพื่อมีแรงผลักดันให้ แนวทางต่อไปเนาะให้แนวทางต่อไปให้ มาให้โชคให้ลาภมาให้แนวทางทุกคน เอฟ ซี ทั้ง ทั้งบ่เป็น เอฟ ซี ทั้งเป็น เอฟ ซี ก็ดีเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนอีกให้เข้าปังๆแบบนี้ตลอดไปขอให้ เอฟ ซี ทุกคนต้อง มีโชคมีชัยมีลาภมีโชคมีลาภตลอดไปเด้อ ขอขอบใจหลายๆเนาะขอให้มันปังๆแบบนี้ตลอดไปเด้อเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วสามงวดซ้อนแล้วนะคะสามงวดซ้อนแล้วเนาะสาวกาสีก็ขอขอบใจเด้อที่บ่ทิ่มบ่ปะสาวกาสีนะคะขอให้ เอ็นดูสาวกาสีตัวน้อยๆตัวนี้ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย